ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับ ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาดูชมแบบนี้กันบ้างนะครับ ผม อันนี้เป็นไม้ที่เหี่ยวเฉามากๆเลย เกือบจะตายแล้วนะ อันนี้ผมก็ พยายามเก็บมานะ เก็บมาเพื่อจะเอามา อันนี้เปลี่ยนดินยังไม่มีน้ำให้ หัวแบบแห้งๆเลยนะ อันนี้ไม้ได้อายุแล้วนะแต่ว่าไม้ขาดน้ำขาดการดูแลขาดการเลี้ยงดูก็จะทำให้ไม่มีทางสวยงามได้ แล้วก็จนชมถ้าเราปล่อยแห้งแล้งเกินไป โอกาสหัวเน่าก็มีด้วยที่ผมเคยพูดว่าตอนชมไม่ได้เกิดการหัวเน่า แต่ว่ามีน้ำเยอะนะ การแห้งแล้งขาดน้ำทำให้รากเน่าได้เช่นกันครับผม อันนี้แห้งแล้งมากๆก็ไม้รุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ก็ดูน่ารักดีนะ ดูเล็กๆน่ารักดี ถ้าไม้เหล่านี้ให้น้ำแล้วก็มีความโต อ่า มี มีน้ำมีนวล อ่า แบบนี้ ก็จะมีความสวยงามมากขึ้นกว่านี้นะครับผม แล้วก็แบบนี้นะครับผม ถ้าสวยๆถ้าถ้าสวยๆนะ ก็ต้นละสิบบาทนะ ต้นละสิบบาทแต่อันนี้ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าไม้ เป็นชั้นเดียวก็จริงนะ แล้วก็มีความมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ เป็นชั้นเดียวธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆ ไม่ได้ผสมอะไรขึ้น เป็นไม้ที่เกิดจากธรรมชาติอย่างเดียวไม้เหล่านี้ ที่ผมเอาเมล็ดมาเพาะ เอาไว้ที่จะเอาต้นตอไว้เสียบ แต่ว่าพวกนี้มันเสียบไม่ได้แล้ว ไม้ต้นเล็กเป็นไม้ที่ ที่ขาดน้ำ แต่ว่าหากเรามาเลี้ยงดูดีนะ ให้น้ำไปดี ไม่นานนะ ไม่นาน ถ้าให้น้ำทุกวันทุกวันก็จะเป็นไม้ที่สวยและสมบูรณ์ แล้วก็เอามาเสียบได้อีกครั้งหนึ่งหรือเราจะปลูกแบบนี้เลย ก็โอเคนะ ถ้าเรามีที่เยอะนะ ลงกระถางแล้วก็เอาไว้ตั้งโชว์ ใน บริเวณมุมบ้านนะ ก็โอเคก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ ยังไม่มีไม้ที่สวยมาขายเลยช่วงนี้ ไม่รู้จะอยู่ได้อีกไหม ต้องพยายามดิ้นรนต่อไปนะครับผม หากยังไม่มีอะไรขายเลย ช่วงนี้ก็ อืม ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าจะกินอะไร ต่อไปพรุ่งนี้ วันนี้ก็ยังไม่ได้เลยเนาะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งใจดีบอกว่า เอบรรณาต้นนี้นะ จองไว้อยู่นะ ครับผมเนาะคุณพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวได้คุณพี่พอได้ข้าวข้าวบ้าง ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะ มาธรรมดาธรรมดานะ มาให้ดู ว่าเดี๋ยวจะโยกไปแล้วก็จะเอาน้ำรดพอรองน้ำไปแล้วได้ได้อยู่ตุ่มหนึ่งอยู่รดน้ำแล้วก็ทำให้ไม้เหล่านี้สวย นะจำไว้นะ ไม้เหล่านี้ถ้าโตขึ้นนะต้นละสิบบาทนะ แต่ว่าต้องต้องส่งยี่สิบต้นขึ้นไปนะ สิบต้นส่งไหมสิบต้นก็ส่งอยู่นะสิบต้นก็ร้อยกว่าบาทรวมส่งนั่นแหละ ก็สิบต้นขึ้นไปถึงส่งครับผมโอเคนะ อันนี้มาให้ดู แบบธรรมดาธรรมดาเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมโทรศัพท์จะไม่ค่อยชัดเจนนะ แต่ก็โอเคพอดูได้แหละโอเคครับผมขอบคุณและก็สวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ